12. บสทสวดรัตนปรลิตงกิติวิทังอิทวาหรลังวาสเกคสุไวังรัตนปณิตังนโมสมาอิทัตตหาอเตนะอิธรมปิพุทธีรัตนปณิตาอเตนะสัจเจนะสุติหโกเพระยังเวลาขังอมตะาัตนิตาชัฏสศกัสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรมเณรสัพพิกิจิอิธรรมปิธรรมเณรรัตนปณิตาอเตนะสัจเจนะสุติหโุ พระพุทธสัทโธปรินวัตนาจีสุจริงสมาธิมานันตะ์ฤกษายมาหูสมาธินาเตนะสัมโมนะวัชติติธรรมปิทเมรตระหนังบันิธาเอเตนะัะเจนะสวทิของตุเยปุคลาอัาถาสัตังปาสถาจัตถิเอตานิยุคานิหมดติเตทะสีเนยะสุขะตัสสาวกาเอเต <c oughs> สุทีนานีมหาภารณีดมปีสังเกตรัตนาปณิต่งเอเจนะสัเจนะสวรีหัติกเยสุปยุตตามนาสาัสขาทศเหนานะดิกามิหนโนคตามัสสะนำหิตใปฏิปต,ต,ตามาตงไม่คหะรัฐามุธานิพุติงผู้ชาม,มานาะทิาปีถัสังเกตรัตนาปิตเอเจนะสัเจนะสวีหัติกีนปุลานาน,านาวังนัติสัมภะว,งวังเวลานัตติจายติเกเพราะาสมิงเตจินตพิชาวิลลาหิสันธา นิัปติถีลายธาปาถีโปอิธัมปิสังเกตและ,ะนังปณีตต่เอเตนชัดเจนส,ส,ส่วนที่โหสตูสามหวดสว่วนรรมบทสาสวรรคาตาหาเวชิตตังเขยโยยะจายาอิตลาปชาอตตาทันตาสนตาโปตสานิจันสยะตาจาริโนโเนวะ เทโวนะพันธโพนะมารลสหธพรมุนาชิตังอัปปชิตังกะอิลาตถาลูปัสชันตุโนสิบสี่บวนสวดเจสะปุตตะสูตรปาสิตะมิทางเตนะภคตาชาตยาปัสตาลาซาสัมมาสัพุทเถนะเอถะตุมเหตุมเหมาอนุสาวนะมาปะลัมมะปะลายะมาอิติกะรามาปะทิกะสัมปะ าน,นาเนนะมาต,ากาตักเกเฮุตมานายะคะเหนะมาอากาบาลิวิตังเกนะมานิทิาชานิชนขคติยามาพระพระโลปะตายะมาสัมนโนโนคูรุกยะหาตุมเมเหอตะนาวชาเนายาถาอิเมธรรมาคุตลาอิเมธรรมาสวัชัอิเมธรรมาวิโยค รักขิตาอิเมธรรมมาสมัฏตาสมาหินาอหิตายะสุขายะสาวันติเตอขาตุเมเหปะช้าเหอยาคะนัฐาตุเมเหอตตนาวชาเนยาคะอิเมธรรมมากุณธราอิเมอาราวชัยอิเมธรรมธมาปิโยปะสัทธาอิเมธรรมมาสมัฏตาสมาหินาหิตายะสุขายะสาวันติเตอขาตุเมเหอุปะสัมปวัชะ วิหะเลยาทาติสิบห้าบสุตอุปนิยสุรุปนิยติชีวะตามตมามัญโชลูปายมีตาสาะสันติตานาเอตังพะยังมรนะเปย์ข้ามาน,นุภานิกาอิลาหะสุขาวะหานิอุป,ปนิยติชีวะตามตามัญโชลูปายมีตาสาะสันติตานาเอตังพะยังมรนะเปย์ข้ามานโ,นโลกามิสังปะชะเหสันติเปโโยธ,ธา โยทะกาเยนะสังคโมวาจาวาจายุทาเจรสาตังตัสะเตตัสสะสุขายะโหติยาวชีวังมารโนปะกะโลติปุยังธรรมโมหาเวลคตตธัมมะจาริงธรรมโมสุชิโนสุขามาวะ ฐานิสังโสทัมเมสุจิเนนะทุกขติทัศติธรรมะจาลิงสัพเพสังขารานิจาระถาปัญญายาปสติอธรรมิปินเดสติทุเขอสามาโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยรถาปัญญายาปสติอธรรมิปินเดสติทุเขอสามารถโภวิสุทธิยาสัพเพ ธมานะตายะถาตุปัญญ,ญาและปสติอาถรมนี้เป็นดติทุเขเอสมมามัคคีวิสุทธิญาสิบหกปวดสุอัปปะนากาชากะชาโดปปะนาการฐานะเมเกธุติยังอาหุตักกีกาเอตัดัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอัปปะนากังปัจจุเวสารนางยะติยะปะภะปานิวานิจะอารามาราาุขะเจตาน,นิ มารุษาพยะสัชิตาเนตังโขสารนางเถรัมเนตังสารมุตตมังเนตังสารณะมาขมะสัพพะทุขาปุมุตชติโยจะพุทธพุทธธรรมจะธรรมจะสังฆะสารนางคตโตจตาริอายะสัจจานิสัมบัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสัมมุปาทางทุกขูจะอติกะมังอิยะอธทิกังทิกังทุกขูปะ สัมะคามินังเอตังโสภานางเขม,ม,มังเอตังสารมุตตังมังเอตังสารมุตตสาระามาคัมัะสัพพทุขาปมุจตจะเต17บทสวดพันเทตลอตาคาถา อธิตันานลังวาวขามาอย่นัตตที่การเสีนนาคาต่างาาาบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ททร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งนี้มาไม่ถึงแล้วถืีตาม,าตามปฏบัติต่างๆปัจจาระคตา่างสิ่งใดรู่งไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุป,ปนังจะโยธรรมะขับพตาขะวิปัสสติอสังกิลานัสกุป,ปังตังวิทาระลังลูหาเยก็บุคคลดใดเห็นแจ้งปัจจุบันไม่อนอนย่าไม่ปัญญาในธรรมนะได้บุคคลนั้นเป็นเจริญธรรม นั้นเให้ปลูกพวงเธอดอาเชวะกิจะมาตปังโกชัญญามรณะสุเวภุงทมความเพียนเทียใน,นวันนี้ใครแล้วจะรู้ความตายในวันพวกและหิโนโสังฆลังเตนะมหาเสนะมัจจุนะเพราะว่าความผิดเพี้ยงกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายวามิหายุมาตเปยนห,หวัหวลานตมัท่นทันติตังอันเวพันเทกันลโตติสันโต,นตอาติชิตเตมุนิติพระมุมี ผู้สงบยอมเลียกบุคคลผู้มีปลักตือย่างนี้มีความเพียรไม่เจ็ดค้าทั้งกลาวันและกลางคืนนั่นแหละวะ่าผู้มีหลาตีหนึ่งก็เลยด้วยประการเชนนี้นแหละ สิบแปดตัวส่วนที่หาปัจจกเวทที่ปาถ่าชราธรรมโมมังเหีนชราลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พระยาชินธรรมโมมังเหียนพราะยาชินอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้บรลานาธรรมโมมังเหียนบาลานะติโต เราไม่ความตายเป็นธรรมดาจะล่วมกับความตายเลยไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมานาเฟหินานาภาวงวิณาพาวงเราจะเอาเป็นเป็นต่างหรือว่าจะต้องพักพักจากของรักของเจริญจริญได้หลายนักพวงกรรมสังคมะหิกรรมัทายาโทกรรมัโยหิกรรมัปันทุกกรรมัสทธิสารโน เรามีกรรมเป็นของต้นมีกรรมเป็นป่วยขวดมีกรรมเป็นยันเกิดมีกรรมเป็นที่ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมันกันที่สามิกรรมยาหนางวาปาปะการปัสสะอายโยโถภวิสามุเราทํากรรมอันใดไว้ถึงบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าจะต้องได้รับผการรักษาไปเอวัมอเมหิอภิหัปปตจโกเวทิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเธอ สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิสทุกขาระยัตตาเจนิพยาโศกปัตตาเจนิสโศการะหนตุสรรเพปปิปานิโนเอลตาวตาจะอัมเห้เพีสรรพตังปุญญาสัมปทานสัพเพเทวะมุนหุทันตุสัพพัสัมปพเจจิทิยาฐานนั่งเท่ั้นตุกคาถายะจืรละลกขันตุสัรพธาภาวะ ภาวะนาพิรุตตาหอนตุกานฉันโตเทวตาคตาสัพเพภุทธาตระปาตาปเจกานาังจดย,ยามพระลานตาลจดเตเชนะคาขันพนาไิสัพพโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคา,า,าถา,ถา,าปฏิทานะคาถาหะถาไมยางปฏิทานะคาถาโยพะนามเสย,ยาวะ ยาเทวตาสันติวิหารวาษนทุเปนขะาเลโพธิ์ที่เลยแต่งเดชินถาธรรมะทานนะพระวันตุปูชิตาสุิงกลโดเตหะพิหารละมันให้เลยเทลาสามัชานละวากาจะพิฆโวสาราไมกาทานาปะปูปูปาสาก,กาหามาจะเทสาเขะมาจะอิสลาสัมปานะปูตาสุขิตาพระวันตุ เตชะลาผู้ชายเยปิจัตถะสังพกวาสังเสจชาตาอัโวปปารติกานิยาณิกังธรรมะวะลังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะขโนโตสขายังถาตุจีรังสัมมันธรรมโมธรรมะท้าลาจาัปุคลาสังโคสังโหตุสักพักโวะอัถา,าอถายะเจตายทะอเห สัขขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนพุทิงสัมปาปุเรยามะธรรมะอริยปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปติฐานะคาถาฐันะามยปฏิฐานะคาถาโยพระนามเสตภูยังสิธานิกะตะสะยานิยานิกะตะตะตานิเมเตสัจจะพาชิโนตุสตานะตา ปะมาลก,กาเยปิยาพุณาวันตาจะไปหังมาตาปิตาพระโยทิธาเมจาปะยะทิทาวาอันเยมัชชะตะเวนิโนสตาทิทันติโลกสัสเมเตู้มาจะตุโยเนกาปะเจกะจะตุโวกาลาสังสารตาพระวาพระเวยาตังเยปตินานัมเมอนุโมทัมตุเตสยัง เยจิมังนัปปะชาลติเทวาเตสังนิเวทะยงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระพเจ้าได้ทําในบัดนี้แล่บุญทั้งหลายอื่นที่พระพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและเปนดาพระเจ้าเป็นเหตุ เป็นต้นที่กำจาได้เห็นแม้ไปได้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายอื่นเป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งแต่ขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพร,ระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงร,รู้มทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของเจ้านี้ขอเชิดพระเจ้าขอเชิข้างหน้าจงเจ้าแก่กัน้า มะยาเทนานะคุจานานโมธนะเหตุนาสเพสตาสะารับหัวโตอเวลาสุขชีโนเขียมป,ปะทันจกนนักรปนโุรกิสาสิชิตังสุภาเพราะเหตุคือรูโมธานามบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสากทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแต่จนถึงท่าอัน,กนเกษมเถิดขอความหวังดีของฝาเหล่านั้นจงสําเร็จ้ตตนนู ด้วยนูปภาพสัจจะพิทารูปภาพแห่งความเพียรละในส่วการบูชาพระลัตนะตลอดการสวดสายพยบทสวดมนต์พระสวดพระประดิลฐ์พระคดหาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกขภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมโดยที่เทวรัตน์ตรวจโน้มโมทนาในการสวดสาธยพระบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาและโปรดเมื่อพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลฎพระขิงพอดีพิณาโดยประเลกที่สมเด็จพระญาสังวรวัดบวรนิเวศตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งลายที่สามสี่สร้งขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ <Jenny think ält> ้นในอนาคตขพระทเกี่ยวด้วยอุภาพแห่งพระปริจรสำเร็จสักดิ์สทุกประการเธอขอผลบุญเละข้องส่งผลถึงผู้ร่วมจิตส็าท่วงส่รวมอนจารันจิตวานาทุกท่านขอจงปลอดจากลาด ชาวไผ่ทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กการทุใจทั้งสิ้นประสบความสําเ,เร็จเจริญลูกเรืรองานทัศิการงางชนะต่อปภาษาและบัณฑนาพสมบูรณ์พร้อมด้วยรสนิยมสมบัติบริวารสมบัติตมีดวงใจทำสํเสา,รา,ยา,ยาะะเร็จนปัจาุบันกรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยเจตพิธควาใจสี่คืออายุวันสุขะพระละเถรขอรัตโมทนาบุญกับครอบครัวญาติทุกทา่านชุดสีน้ำที่